หากเอ่ยชื่อว่านางฟ้า ภาพในจินตนาการของเด็กๆคงจะนึกถึง หญิงสาวหน้าตาสวยงามที่ลงมาจากสวงสวรรค์พร้อมด้วยปีกสีขาว ผู้นำความโชคดีและความสุขมาให้ แต่นั่นมันตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงกับนางฟ้าของเทรเวอร์เฮนเดอร์สัน เขาได้โพสต์ภาพ The Angel หรือทูตสวรรค์ลงใน Instagram ในวันที่ หก พฤศจิกายน คริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า เป็นภาพโครงกระดูกที่โผล่มาแต่ส่วนครึ่งท่อนบนเท่านั้น อยู่บริเวณหน้าต่างหรือช่องอะไรสักอย่างในความมืด กะโหลกส่วนใบหน้าของมันเหมือนจะเป็นใบหน้าของมนุษย์ แต่มันบิดเบี้ยวผิดรูปกว่าปกติ ส่วนกลางใบหน้ามีรอยแตกร้าว ผ่าลงมาตั้งแต่กลางกะโหลกศีรษะจนถึงริมฝีปากด้านซ้าย ดวงตา รูจมูก และปากของมันกวงโบ ลำตัวด้านข้างของมันมีกระดูกสีขาว หลายอันที่บิดเบี้ยว แผ่ออกมาเป็นแขนงคล้ายกิ่ง หรือรากของต้นไม้ ก่อเกี่ยวอยู่กับขอบหน้าต่าง จากนั้นเทรเวอร์ก็ได้โพสต์ภาพใหม่ของ The Angel โดยวาดถอดแบบออกมาจากภาพแรก ซึ่งทำให้เราได้เห็นภาพส่วนลำตัวของโครงกระดูกของมันที่ชัดเจนเพิ่มขึ้น ปากของมันกวงลึกลงไป มันไม่มีฟันสักซี่ กระดูกของมันสยายออก ราวกับปีกสีขาวของนางฟ้า ส่วนนี้เองที่เป็นเหตุผลให้เทรเวอร์ตั้งชื่อของมันว่า The Angel มีผู้ถามคำถามลงใน Instagram ของเขาว่า ปีกของมันสามารถแผ่ออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดใช่หรือไม่ เทรเวอร์ก็ได้ตอบกลับอย่างชัดเจนว่า มันไม่สามารถยืดออกได้ มันสิ้นสุดเพียงเท่านี้ แม้ว่ามันจะใหญ่มากก็ตาม ต่อจากนั้น เทรเวอร์ได้ลงภาพบน Instagram ของเขาอีกครั้ง ในวันที่ หนึ่ง กันยายน คริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า ภาพนี้แตกต่างจากสองภาพแรก มันเผยให้เห็นสัดส่วนที่เต็มตัวของมัน มันน่าจะสูงประมาณ เจ็ดถึงแปด ฟุต รูปร่างคล้ายโครงกระดูกของมนุษย์ มันกำลังยืนขวางอยู่ที่ตรงประตูทางเข้าของห้องห้องหนึ่ง เหมือนว่ามันกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ พฤติกรรมของมันยังคงแปลกประหลาด มันโผล่มาตรงหน้าต่างหรือประตู และเอาส่วนปีกที่เป็นกระดูกของมัน แตะขอบประตูหรือหน้าต่างไว้ ซึ่งก็ไม่ทราบว่ามันทำเช่นนั้นเพื่ออะไร มีผู้คนพูดถึงเรื่องราวของมันอย่างมากมาย แม้ว่าชื่อของมันคือนางฟ้าหรือทูตสวรรค์ แต่ดูจากรูปร่างของมัน บางคนได้กล่าวว่ามันไม่ใช่ทูตสวรรค์ แต่มันคือยมทูตต่างหาก ดูจากลักษณะรูปร่างของมัน เราจะเห็นได้ว่ามันมีร่างกายที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำร้ายหรือโจมตีมนุษย์ อย่างสัตว์ประหลาดทั่วไป ที่สามารถเอาชีวิตเราได้ด้วยการกัด ฉีก หรือทำลายร่างกายเลือดเนื้อของเราได้ เพราะมันก็ไม่ได้มีฟันหรือเขี้ยวที่แหลมคม และมันไม่มีกรงเล็บที่จะเอาไว้จับ หรือมือที่จะทำอันตรายใดๆได้ แล้วเทรเวอร์ก็ได้ยืนยันด้วยว่า ส่วนปีกของมันไม่สามารถยืดออกได้ ดังนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่ามันน่าจะมีพลังในลักษณะของการทำลายจิต วิญญาณ หรือดูดกลืนพลังชีวิตของมนุษย์มากกว่า บางคนได้ให้ความเห็นว่ามันเป็นทูตที่มาจากนรก เพื่อลงโทษหรือมารับวิญญาณมนุษย์ มันไร้ความปราณี โหดร้าย น่ากลัว มันไม่มีความเมตตาใครแม้แต่คนเดียว มันสามารถสื่อสารหรือพูดภาษามนุษย์ได้ ถ้าหากใครจ้องมองดวงตาของมัน มันจะดูดเอาวิญญาณของคนคนนั้นไปยังโลกของวิญญาณ บางก็ว่า The Angel สามารถทะลุผ่านผนังไปได้ทุกที่ มันจะอยู่ทุกหนทุกแห่งที่มีมนุษย์ แต่พวกมนุษย์มองไม่เห็นมัน เว้นแต่มันจะตั้งใจปรากฏตัว นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าขนาดองค์กร เอส ซี พี ก็ยังไม่สามารถจับตัวหรือหาตัวมันเจอได้ บางทฤษฎีก็บอกว่ามันจะเข้ามาหลอกหลอนมนุษย์ได้ในความฝัน ทำให้ผู้นั้นฝันร้าย ต่อจากนั้นจะทำให้เกิดอาการหดหู่ ซึมเศร้า จนถึงขั้นฆ่าตัวตาย เมื่อมนุษย์ได้พบเห็น The Angel มันจะส่งผลต่อร่างกายและจิตใจของมนุษย์ เช่น ทำให้ชีวิตหม่นหมอง ไร้พลัง ไม่อยากมีชีวิตอยู่ หรือบางคนที่เป็นคู่รักกัน ก็เกิดการเลิกราจากกันไป อาจเป็นสาเหตุที่เราเห็นในข่าวบ่อยๆ ว่ามีบางคนที่ปกติเป็นคนร่าเริงแจ่มใส แต่อยู่ๆ ก็เกิดฆ่าตัวตายอย่างไม่ทราบสาเหตุก็เป็นได้ บางก็ว่า The Angel ยังมีพลังในการทำลายมนุษย์ เช่น ทำให้หัวใจและชีพจรเต้นเร็วขึ้น จนทำให้เกิดอาการช็อกและเสียชีวิตได้ ซึ่งอันหลังนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะพลังของมันจริงๆ หรือเพราะแค่คนเห็นรูปร่างของมัน แล้วตกใจจนหัวใจวายตายกันแน่ และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Angel ที่เรารวบรวมนำมาฝากค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูล The Angel เพิ่มเติมก็สามารถบอกกล่าวกันได้นะคะ หรือใครอยากให้เล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ก่อนจบคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย